คนเราตัดสินใจซื้ออะไรสักอย่างเกิดจากอะไรคะ เกิดจากความต้องการ เกิดจากอารมณ์ ความรู้สึก ความคุ้มค่า การแนะนำจากคนรอบข้าง จากความน่าเชื่อถือของแบรนด์ หรือจากความสะดวกสบายที่หาซื้อได้ง่าย หรือจากโปรโมชั่นที่ถูกลงลดราคาต้องรีบซื้อ หรือเกิดจากอะไรคะ การที่คุณเลือกสั่งซื้อต้นพันธุ์หอมบั่วเลย เพื่อนำไปปลูก ซื้อจากอะไรคะ ซื้อเพราะอะไร ในขณะที่ซื้อไปนั้น รู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าต้นที่ได้ไปจะเป็นต้นพันธุ์สด ที่ถูกตัดใบออก ถ้าคุณรู้จุดนั้นอยู่แล้ว คุณคิดว่าต้นพันธุ์ที่คุณได้รับ จะเป็นต้นพันธุ์ที่เขียวสดงดงาม หรือจะเป็นต้นพันธุ์ที่ได้เป็นลักษณะไหนคะ และเมื่อคุณได้รับต้นพันธุ์ไปแล้ว คุณมีความคาดหวังกับการปลูกหอมในครั้งนี้ของคุณแค่ไหนคะ สำหรับคนที่เพิ่งปลูกครั้งแรกนะคะ ต้องบอกให้รู้เลยว่า อย่ารู้สึกท้อนะคะ อย่ารู้สึกสิ้นหวังนะคะ เพราะต้นพันธุ์ที่คุณได้ไปนั้น เขาจะเติบโตเมื่อถึงเวลาของเขาค่ะ ต้นพันธุ์ที่คุณลงปลูกไปใหม่ เปรียบดังเมล็ดพันธุ์ที่คุณหว่านลงไปใหม่ค่ะ เขาไม่สามารถเจริญเติบโตหรือแตกกอแตกยอดได้ในวันแรก เมื่อผ่านเวลาไปประมาณ 7-10 วัน รากของเขาจะสามารถหาอาหารเองได้ เขาจะสามารถตั้งต้นได้ และมีใบใหม่งอกออกมาค่ะ ระยะนี้สิ่งที่เราควรจะทำคือ ช่วยหาอาหารไปป้อนเขาค่ะ เพราะเขายังเป็นเด็กอยู่ ถ้าถามว่าหาอาหารไปป้อนยังไง ในที่นี้ก็คือการเติมปุ๋ยคอกไปแล้วก็การให้น้ำค่ะ ระยะนี้ใบเก่าของเขาจะแห้งเฉาลงไป ถ้าหากว่าคุณปลูกน้อยแต่ขยันมาก จะช่วยลอกกาบใบก็ได้ค่ะ แต่ถ้าคุณปลูกในจำนวนที่มันมากขึ้น แน่นอนค่ะว่าการนั่งลอกกาบใบมันไม่ใช่เรื่องสนุก ระยะนี้เราจะได้แค่รอเวลาค่ะ